คุณหมอแก้วคนสวยยานนานีไม่เคยโอ้ยไทย คนสวยกินข้าว กินข้าววิว วิวหลักล้านเลยนะครับกินข้าวเห็นไหมครับหลังๆครับดูดูครับ
ได้อังมาเฮอะ
อืมเพื่อเอามาเฮ้อ
บ้านข้างบ้านเอามาให้
อ๋อข้างบ้านนะบ่ อืมจะโซพุงไหมเฮ้ย อ๋อ เห็นเลี้ยวเข้ามาคู่มืออยู่ผ่านมาก็ได้ นะครับนี่น้องแก้วนะครับ ไม่ได้เจอกันหลายวันไม่โต <laughs> ยังน่ารัก เหมือนเหมือนเดิม นะครับ แพ็คแพ็คยัง สมุนไพร
อืม
ต้องต้องตากแห้งก่อนบ่
ตอนนี้คือสี่หัวทันแล้ว
บ่ทันเนาะ
ต้องต้องส่งดิฟแล้วเพราะว่า
อีวัน
เออคนติดเชื้อหมดแล้ว
อ๋อ
เนี่ย
ฟ้าวอยู่แต่ว่ามีของ
คนติดติดเชื้อมันหลายบ่
อุ้ย สุดยอดอ่ะ
ชุดชุดละเท่าไหร่
เอ่อผมซื้อมาโลละสองร้อยห้าสิบแล้วก็ค่าค่าส่งอีกหกสิบหกบาท
สองร้อยห้าซื้อมาสอง อ๋อ
เพราะว่าผมก็ต้องไปหาสั่งมาเพิ่ม
อ๋อ
ครับผมมันมันเขาเรียกอะไรนะ มัน มันหายากอ่ะ
มันหายากมันมันไม่หน้ามันเนาะมันเป็นพืช
แต่แต่ก่อนมัน มันไม่ใช่หน้ามันมันไม่ใช่ฤดู
พืชเฉพาะหน้า
เฉพาะฤดูฤดูร้อน
อืมฤดูมัน อืม
หลังหนาวมันก็จะเริ่มเกิดแล้วเออหลังหน้าหน้าหนาวก็จะเริ่มเกิดพอ
เห็นอยู่เนาะ ก่อนไถนาหุด
ใช่
หลาย
อ่าหน้าหนาวเริ่มเกิดหน้าแล้ง หน้าแล้งก็จะเก็บเกี่ยว
อืมบุรีขี่มอไซค์หาเราเบิ่งชาวบ้านเนาะ
ต้องหาได้
อืม
เออต่อไปเป็นเปรูเด้ เออเพราะว่าผมไม่เฉพาะเดลต้าอย่าง
อืม โอ้ยสาวถอเฮ้ยอันนี้ก็
จะอิ่มนะ
อันนี้เรื่องจริงเด้เรื่องจริงเด้บ่ได้เว้าเล่นเด้อันนี้นะค่อยก็คือ
พอแห้งละ น้องนิวน้องนิว
ก็คือ
น้องนิว
ก็คือสามเดือนที่แล้วละค่อยไปพุทธละเขาว่าค่อยบ้า แต่ค่อยรู้แล้วค่อยเตรียมแผนไว้แล้วค่อยมีสมุนไพรไว้อยู่
อืม เออเฮารู้จักเนาะ
อืมไปเตรียมไว้แล้วเนี่ยแบ่งไปแบ่งมาเหลือสองมัดไปให้เจ้าของ
เออ
อืม แต่ค่อยเตรียมแผนเตรียมแผนไว้แล้วว่าสามเดือนข้างหน้านี่เป็นแน่แม่ในลี
อืม
กับไม่ได้พลาด
ต้มต้มกินไปเรื่อยๆบ่
บ่ต้มเฉพาะเป็นมีอาการนี่แหละ
มีอาการเนาะ
อืม
อ๋อ
ก็ก็ยังเหลือสองมัดอยู่ไผ่ก็มาขอแบ่งขอแบ่งมันก็หมดเนาะ
อ๋อ
ก็เลยต้องไปหามาใหม่แล้วมันบ่ได้ค่อยต้องถึงขั้นว่าหยุดเอ็ดคลิปมาละ ไปเบิ่งแม่ค่อยตัดทางใต้ก่อน
อืม ก็เป็นการสอบถามเรื่อง อ่าสมุนไพร รักษา โรค โคโรนาหรือโควิดนะครับ เนี่ยครับคุณยายกำลัง จัดเตรียม นะครับแม่ของสายบุญนะครับ ก้านมันก็ได้แม่นบ่
ทำตอน
ปนปนกันบ่ครับ
ตอนนั้นน่ะมิได้เอาค่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้นะพระอาจารย์แล้วเราผ้าเอาคอนอันนี้มันเราว่าเป็นมด
เป็นหมดแม่นบ่
แต่ก่อนแต่ก่อนไม่ได้คิดเห็น
แต่ก่อนไม่ค่อยเอาแต่ห้ามันนี่
เห็นไหมเห็นไหมเม็ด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 เก็บไปเก็บไป
ไผสิคิดเห็นเนาะ
เม็ดมันบ่เนี่ย
ปลูกเลยนี่เออเม็ดไปเก็บไปปลูกเลย
อืม เนี่ย
แล้วสามสามเดือนที่แล้วตุกค่อยไปตัดน่ะเขายังหาตุกเขาหาแต่ว่าตุกค่อยบ้า
นี่ครับเม็ด
เม็ดมัน
ต้องเก็บ ต้องเก็บแล้วครับ
แต่พอตอนเวลานี้นี่แต่ก่อนนะ
เป็นพืชที่ ไม่ค่อยทุกคนไม่ค่อยชื่นชอบนะครับ ตอน สักประมาณเดือน
เออ
พฤษภาเนาะ
พฤษภานะโอ้ยไทยทิมหก
พฤษภา
ไทยทิมหก
เต็มให้นาหนึ่งคิวๆดอก
เต็มให้หน้า เออคิว
อัน แมงจักแมงหยัง ไปตอมนะ
มักใช่ละ มักกินใบมัน
พอฤดูไถพอไถปุ๊บก็ มันก็จะเป็นปุ๋ยเป็นอะไรนะครับ
อืมนั่น
ย่อยสลายไวครับ
นั่นระยะสลายไว้
ก็ไม่ได้คิดนะครับว่าจะเป็นสมุนไพรครับ รักษาโรค โควิดนะครับ โรคยอดฮิต
ลงยอดหิน
ตอนนี้อินเดียต่อมาจะเป็นเปรู โอ้ยสมมาท้อ
รสชาติบะหมี่เลยแม่
หึ
รสชาติมันคล้ายๆกระถิน คล้ายๆกระถิน
แล้วเคยกินหรือยังต้มต้มน้ำมันนะ
ทางกินมาเกือบสองปีแล้ว
มา
แค่ไข้มาตลอด
อืม
บ้านนี้ไม่เป็นไข้เพราะตัวนี้แหละ
อืม
<laughs> เพราะ
มันก็ยัง ผมก็ยังงงอยู่ในยายอัน
เพราะผมใช้มานานแล้ว
ผมมาบางกกตูมนะเป็นหยังกัน เพิ่น ไปภูไปป่าตลอดคือบ่เป็นนั่นไข้เลือดออกแหม
เออมีเป็น
เพิ่นก็ต้องมีดีของเพิ่นล่ะ เนาะ
อันนี้ใครเลือดออกใคร
บัดแล้วเพิ่นเว้าให้ฟังแล้วโอ้แต่ว่า
ใครเลือดออกใครนี่ก็ดีเลยเออ
เฮาเฮาเฮาหาบ่เป็นน่ะนะ
อืม
เพิ่นมีอยู่
ใบเขียว ใบเขียวจะเป็น โอ้ไม่ไม่แห้งนะแห้งนะยอด
โอ้เขาว่าเบาอักดีรถเบาอักดีรถเขาว่า
อืม
เอาคลิปแม่เอาเอาคลิปแม่วะลูกชายว่าเบาอักก็ว่าเอาคลิปแม่แม่วะอัน
อืม อืม
สงสัยมันละยอดคลิปวิวยอดวิวสูงวะ อยู่ว่าเราได้มาโปรคนน่ะนะ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อแรก เดี๋ยวมื้อแรงเขาต้มเขาต้มกินมันก่อนเพราะว่า เม็ดมันเป็นกลิ่นเข้าไปเยอะโอ้โหมันแห้งไหนื
อ ม
ตัวเขียวนี่แห้งกว่าแห้งกว่าห้า
ยากมันว่ามันจะเป็นเถอะ
บอกว่าเดี๋ยวต้มมึงก่อนเดี๋ยวเป็นขอเทสมื้อแรงก่อน
เอามึงมันละเป็นเถอะตุ มีแต่ใครได้หอนมันละเป็นเถอะกูกินชานี่
บอกว่า
อืม
มันมีหอใครมีหอนมันมีหอนได้
ต้มมึงต้มมึง
ถ้าใครมันเราอ๋อหอนอ๋อหน
อาการตอนแรกนี่มันสิเป็นจั่งใดครับถามที่ถามเพิ่นน่ะถามเพิ่นโดยตรงเลยถามน้องชายสายบุญนี่
สองสองอันสองมื้อแรกนะขี้ดำ
อืม
สองมื้อแรกขี้ดำแล้วพอ
แล้วก็
แล้วพอมื้อที่สามมา
ว่ามือมือมือแรกก็เจ็บเนอะเจ็บกระบงตามันวะเออ
เออเจ้าบวงตาเพราะ
อืม
เจ็บกระบงตา
เพราะเพิ่นปิดจมูกอย่างดีเด้
เออเพิ่นเพิ่นว่าเฮาทั้งว่าเหรอ
แล้วนี้รถเพิ่นกินข้าวเพิ่นก็ยังเปิดกินหั่นนะ
อืม
กินข้าวนี่ก็เราระวังไม่ได้ไม่ได้นั่นได้มาเจ็บโส
ระวังอยู่ แต่ว่าทีนี้รถใส่ผ้าปิดจมูกตลอดรถ เพิ่นรถสีตาดุ
ยากระซีดได้ยากระซีด
สีตาดุรถ เอ่อเจ็บกระบงตาทั้งสองข้างนี่
อืม
พอเจ็บกระบองตาหลด มื้อที่หนึ่งมื้อที่สองขี้ดำ แต่ว่าขี้ดำนี่ว่าตับไม่ทำงานบ่
ก็น่าจะมีส่วน
บ้านเฮา เออตับไม่ทำงานบ่นั่นเลยขี้ดำขี้ดำ
ขี้ดำทุกคนได้เมย์ก็ขี้ดำคือกัน
อ่าทั้งลูกทั้งลูกพร้อม
ทั้งลูกทั้งเมย์
แล้วนี้มื้อที่สามมาเพิ่นก็เลย อ่า
เพิ่นหายใจไม่ออก
แน่นอก หายใจบ่ออก
อืม
เจ็บหน้าอกเจ็บเอิก
เพิ่นก็เลยโทร เพิ่นก็เลยโทรอั่นมาหาแม่ว่าต้มเนี่ยได
อืม
โทรสั่งเสียล่ะ คือว่ามันบ่มีบ่มันบ่มียา
อืม
เมื่อวานนี้โทรยายยังโทรมาให้
ตัวใดเอาอยู่เนาะ
อืม
โกโก้
เออมันบ่มียาตัวใดเอาอยู่เพิ่นก็เลย
อืม ลูกเรากำลังแน่นหน้าอกผู้ลูกชายนะ
เพิ่นก็เลยคิดได้ว่าสมุนไพรตัวนี้เนี่ยเมื่อสงกรานต์นะเพิ่นเอาไป
อืม
เอาไป หลายชุดอยู่ดอก
เพิ่นมีกินอ่ะน้องนะกินตลอดเบาอัดนะกินตลอด
เพิ่นมีกิน แต่ส่วนส่วนน้อง
เบาอักนะมีกิน
น้องอยู่โรงโรงแรมน่ะเพิ่นกินต้มที่ละที่ละห้าสองห้านี่นะ
ที่ละ สองห้าสามห้า
นี่ห้าสามห้านี่
อืม
สามห้านี่แม่เอาเฮอนี่
ต้มเป็นซ่า
เอาเฮอกระลุ่มบางใหญ่นึง ฝากไปเฮอเลย
เพิ่นเพิ่นกินเป็นน้ำซ่านะเสาแรง
ตั้งแต่ ตั้งแต่รุ่นแรกตัวนายานอันตราย
ก็ตุกค่อยเก็บตั้งแต่เมษาแต่บ่มีไผเชื่อแต่พอมาตอนนี้แล้วก็มันก็หาไม่ได้แล้วเนาะ
แม่นมันบ่แม่นยาม
มันก็กลายเป็นแพง
เม
มันล่ะ
ละ
ษานะค่อยไม่เอาแล้วเขาเอาแต่นี้นะ
เออ
อืม
เมษาหนาวตะฮะ
ตัดเอาแต่ห้ามันเลยมีแต่สูงนะนี่ก็ไม่ได้ตัด
เมษานะไม่ได้เอาต้นเลยแต่ได้ยินพระอาจารย์องค์นึงท่านเอาไปเฮ็ดเอ็นสมุนไพรนะ
อืม
เพิ่นเอาทั้งต้นก็ได้ว่ะ
เรามาซื้อตั้งเขาสองร้อยโล
ได้ทั้งต้นเลยเนาะ
ทั้งต้นเลย
เออได้ทั้งต้นแล้ววะ
อืม มันก็
อาโป
จะน่าจะ
ทุกโรค
มาก็ตากแห้งก่อนเนาะ
อืมแต่ตอน
แต่ว่ามันเป็นเป็นพืชที่หาง่ายๆอยู่นะครับแต่ว่ามัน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 ไม่ใช่ฤดูของ
ยามนี้มัน
มันหมด
มันนะครับ
มันไม่ใช่แม่นฤดูมัน
ฤดูมัน
มันไม่มีครับ ต้องไปไกลถึงนู่นครับร้อยเอ็ดนะครับอำเภอพุนทอง
แล้วก็ได้ยินแค่ว่าแถวสุพรรณมี
อืม แถวสุพรรณบุรีบ่ครับ
จะมีเยอะหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้นี่โลละห้าสิบบาทแล้วเอา
มันจะเป็นที่ที่ดอนที่ดอน
อืม
ดิบนี่ห้าสิบบาทถ้าถ้าจากนั้นนะสองร้อยห้าสิบ
อ่า ถ้าสั่งมาก็ห้าสิบบาท
ถ้า
นะครับ
ถ้าแห้งนะสองร้อยห้าสิบ
ถ้า ถ้าแห้งสองร้อยห้าสิบ
อ่ายังไงก็เป็นประสบการณ์ของน้องสายบุญนะครับที่ น้องชายเพื่อนได้ อ่าได้รับผลกระทบ
ทดลองทดลอง เอฟ ซี ก็เคยไปนะ
จาก
เอฟ ซี อันติดเชื้ออันช่วงเดือน เดือนที่แล้วนะ
จะเออแรกค่ะ
ชุดรุ่นแรกนะรุ่นมันแพร่ระบาดรุ่นแรกนะ
อ๋อครับ ครับ
อ่าที่ติดมาจากไอ
หายแล้วไปนะเราไปคิดเบ็ดนะ
ในรัฐสภานะ
อืม
เออ
ไปคิดเบ็ดเซยเหรอเอาเบาอัด
ชุดนั้นนะหายแล้ว
อืม
เอาเอา
ชุดแรกเขาว่าหายแล้ว
เออ
อันนี้อันนี้อัน
อายเพิ่นมีแต่นั้นมาค่ำเมื่อวานนี่
น้องนี่เป็นน้องนี่คิดว่าเดลต้าเพราะลงปอดเร็ว
อืมลง
สามมื้อก็ลงปอดเลยสาม
พวดเลยแมันบ่
สามมื้อนี่จุกอก
ลงทั้งโขทั้งมีเลยได้เจ็บ
อืม
ตอนนี้นี่เอฟ
นะเออทั้ง
ซี ที่ ติดต่อมาในไลน์นี่ ติดเชื้อหมดแล้ว
ให้ยายหนึ่งใจดูเรา
ให้เมื่อวานนี่มีให้พร้อม
แม่
อืม
หมายว่า
รักลูกคนนี้มากลูกเอ้ย
ส่งมาให้แม่ด้วยลูกลูกแม่ติดเนี่ยแม่ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
อืม อืม
ลูกแม่อยู่ในห้องส่วนตัวเนี่ยเป็นห่วงลูกมากให้นำมันน่ะให้จะให้ส่งส่งไปให้
อืม
นี่ก็เลยนี่แหละต้องต้องห่อในนี้ไป
สามมื้อแล้วยังมีหอดอยู่ตัวแหงนะคอย
อืม
อืม
รู้อ่ะ
ตัวแห้งสั่งไปแล้วสิบหกโล
เอานี่ก็เป็น
อืม
นะครับ ยังไงก็ต้อง
อีดู อีดู เอฟซี
ใช้
ต้องพึ่งอะครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
อืม
อ่า
เด้อ
ใช้จักรยานในการรับชม
ใช้วิจารณญาณในการรับชมใคร
เออเพราะว่ามันบ่มีไผการันตีเด้อ
มันมัน
จักจักดีไม่ดี
มันเป็น
เออ
ลูกชายนะ
สมุนไพรนะครับ มันอาจจะบางคนถูกกับ
ลูกชายนะหายแล้ว เอออาจจะ
เออ
กรุ๊ปเลือด
มันบางคนละละที่
ใช่
อย่างกรุ๊ปเลือดเนี่ยก็มีส่วนส่วนนะครับ
เออคุกเลือดเจ้าแม่ความเจ้า
ก็มีส่วน
ถูกหรือผิด
บางคนอาจจะมี
อ่าอาจจะ
ยังไงก็
ชื่อกับมีจักเขาก็มีหู
ร่างกาย
เรา
นะ
แต่ละคนบ่คือกัน
ลองใช้ดูครับ เพราะว่ามันมันยังไง
เออ
สุดท้ายแล้วคนเราก็ต้องดิ้นรนนะครับ
ต้องมีทางเลือกนะนะ
ต้องมีทางเลือกสักทางหนึ่งแต่ต้องลอง
ทางเลือกสุดท้าย อืมต้องลองดู
ก็ขอบคุณสายบุญแล้วก็คุณแม่สายบุญนะครับ
ครับผมขอบคุณครับตอนนี้ก็เตียงเตียงเต็มแล้วหลายคนก็นี่แหละทักมาแล้วทีนี้เราหาของได้น้อยไง
สำหรับคลิปนี้ ครับ ครับ
ทั้งคืนทั้งวันทั้ง
อืม ไป
ยังไงก็
อันไป
ทั้งวันได้แค่กองนี้แหละ
ครับ เบอร์โทร
อ่าศูนย์หกห้า สี่สี่สอง แปดหนึ่งหนึ่งสามครับ
นะครับนี่ครับเบอร์
add ไลน์มาก็ได้เบอร์นี้แหละ
ครับ เอาอีกครั้งหนึ่งครับ
อ่าศูนย์หกห้า สี่สี่สอง แปดหนึ่งหนึ่งสามครับ
ครับมาเบอร์โทรน้องสายบุญนะครับ
ครับผม add ไลน์มาเลย
ยังไงก็มันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ
หายทั้งครอบครัวแล้ว
ก็เป็นผมก็เป็นแค่สะพาน
แต่เผอิญ
อืม
ก็ลองลองดูพิจารณาดู
เผอิญก็ไม่รู้
สำหรับท่านที่ชมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ